สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อ่าวหลีโต๊ะหรืออ่าวโต๊ะหลี
อ่าวโต้หลี
อ่าวโต๊ะหลีนะคะ วันนี้วันที่ 1
วันที่1 68เลย
1
เที่ยวเลย
1เดือน 1 68ต้อนรับปีใหม่เลยเที่ยวนี่
ปีใหม่เลย พี่ชายที่แสนดีพามาเที่ยวเลย
นี่ค่ะ สวยนะ นี่มารอบ2แล้วล่ะ ที่นี่ก็มีเต็นท์ด้วยเนี่ยเต็มหมดแล้วนะคะ เต็นท์ตอนนี้1,500ห้องก็มี1,200กับ2,000นี่นะคะ สวยค่ะ มาไม่เสียเที่ยว พังงาเสม็ดนางชี มีทั้งห้องพักแล้วก็เต็นท์ให้เช่า ตอนนั้นมาตรงนี้ก็คือยังเป็นอันนั้นธรรมดาอยู่ แต่ตอนนี้เต็มหมดแล้ว เต็นท์เต็มหมดแล้ววันนี้ วิวสวย มัน นั่งพักโชเฟอร์นั่งพัก
อ๋อการเจ้าของดอนเลย
อากาศเย็นไม่ร้อน ฟินไหมเต้ว
เห็นนะสบายจริงสบาย
เนาะ
เลิศ
เออ นี่นะ
บรรยากาศเลิศมาก
นี่เลิศมากอาเป็นไงบ้างคะคุณอา
อาบอกคุ้มที่โดดหนีลูกมา
เอาดีลูก
หนีลูกมา หนีลูกมาอาบอกคุ้ม
เออ คุ้มมาก คือเราไปขึ้นตรงนู้นน่ะ มันก็วิวเดียวกันนะ มันไม่ได้วิวต่างกันนะ
แต่มันตรงนี้มันได้รอบนี่เลยพี่สาว
ใช่ เอาเต็นท์มากางเองเอาคิดเท่าไหร่พี่
ถามแล้วมันลืมไปแล้ว
ถ้าเช่าเต็นท์เขาน่ะ1,500พร้อมอุปกรณ์ทั้งหมดอ่ะ ขึ้นเขามา ได้สวยงามไม่ต้องกลัวเลย วิวสวย นี่นะคะ โชเฟอร์นั่งพัก ตามอัธยาศัยตอนนี้ สวย
ไม่ติวะ
เสียค่าเข้ามาชมคนละ50 บาท แต่ก็ได้วิวสวยอยู่นะ บรรยากาศก็ดี มาปีใหม่เลย วันปีใหม่เลย สวยค่ะ สวย นี่
อ๋อ มันช่วงไง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมา
ตัวมันยังไม่ขึ้นที่
คุ้ม222 โลจากทุ่งสง 222 กิโล มาที่นี่นะคะ แต่ช่วงเทศกาลคนเที่ยวมันก็เยอะนะ แต่ที่นี่เขา
นี่เขาก็ไปเที่ยวนะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย
นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
การัฐ
กดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ